น้องแบมนะคะได้มีการอัปเดต Twitter นะคะ บอกว่าเออเนี่ยได้โปรดเชื่อในตัวผม ได้โปรดแบบเชื่อมั่นในตัวผม ผมจะทุ่มเททุกอย่างแบบทุกอย่างในตัวที่น้องแบมมีเลยก็ว่าได้สำหรับ World Tour ในครั้งนี้กับ Area ห้าสิบสอง ฉะนั้นทุกคนได้โปรดเชื่อมั่นในตัวน้องแบม แล้วก็อยากจะเป็นแบบ ถ้าน้องแบมอาจจะผ่านมาเห็นคลิปนี้หรือเห็นหรือไม่เห็นก็แล้วแต่ก็คืออยากให้น้องแบมรู้ไว้ว่า พวกเราทุกคนที่เป็นอากาเซ่ก็คือเชื่อมั่นในตัวน้องแบมมากๆ ไม่มีวันไหนเลยที่แบบไม่เชื่อมั่นก็คือ เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องแบมจะทำออกมาให้กับพวกเราได้ชมได้ดูกันนั้น น้องแบมแบบได้กลั่นกรองได้ทำได้คิดได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบ ว่ามันจะออกมาดีสำหรับแฟนๆแล้วจริง ๆ คือเชื่อมั่นในตัวน้องแบมมาก ก็อยากจะให้น้องแบมเชื่อมั่นในตัวเองว่าแบบหนูเก่งมากแบบ มันดีที่สุดแล้วจริงๆ อยากให้น้องแบมคิดอย่างนั้น แล้วก็ทุกคนก็คือตอนนี้ก็คือแบบตื่นเต้นตั้งตารอไม่ไหวแล้วที่จะได้แบบไปร่วม World Tour แบบไปสัมผัสสิ่งโชว์ต่างๆ ที่แบบน้องแบมจะทำให้พวกเราได้ออกมาแบบออกมาเห็นออกมาแบบได้ชมได้รับชมกันอะคือแบบตื่นเต้นมากแล้วยังไงก็แบบ ขอให้น้องแบมเชื่อมั่นในตัวเองว่าน้องแบมเก่งมากที่สุดแล้ว แล้วก็ทุกคนภูมิใจในตัวน้องแบมมากๆ ไม่มีวันไหนเลยที่แบบทุกคนไม่ภูมิใจนะ ยังไงก็เจอกันที่เกาหลีนะจ๊ะ น้องแบมของแม่ รักนะ ไอ้เต้าของแม่